ก็จะมีคนดูเจ็ดแสนล้านคนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะไปชมความสนุกกันในตัวเกมกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกนะครับต้องเว็บนี้แหละครับ Mayongnas shop นะครับมี ไอ ดี blox fruits ให้เลือกซื้อมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันนะครับโมจิไก่ตันหรือ ไอ ดี ต่างๆมากมายนะครับหรือจะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันนะครับราคาเริ่มต้นเพียงเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมนะปลอดภัยไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับใครที่สน ไอ ดี เกมนะครับก็ลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอง Lumiair ในวันนี้นะครับผมผมก็อยู่กันในเกมของ Anime Adventure นะครับเออถูกแล้วแหละนะ นะครับผมคือในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมา ลุยด่านให้มันครบทุกด่านกันนะครับก็คือบอกสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับว่าวิธีการที่เราจะลุยด่านได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตัวเราก็อาจจะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับไม่เหมือนกับผู้เล่นที่เขาเล่นกันมานานแล้วที่แบบมี mythic ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับดูดูได้จากเลเวลนะครับเลเวลผมเนี่ยสามสิบเจ็ดนะครับแต่คือผมผ่านด่านทุกด่านแล้วในเอ่อไม่นานมากนะครับซึ่ง key หลักในวันนี้นะครับที่เราจะผ่านด่านนะครับมีคือใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ ที่มันตีแอร์ได้นะครับคือตัวที่ตีแอร์ได้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเจ้าตัวของ เมทัลไนท์นะครับนี่เจ้าตัวตัวตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวที่ดีมากนะครับคือใน patch นี้ในตัวนี้แบบมาจัดนะครับซึ่งมันตีแอร์ได้นะครับ damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับนะแล้วมันโหดมากนะครับตัวนี้เนาะซึ่งแล้วมันหาง่ายมากนะครับซึ่ง ผมเจอมันบ่อยมากนะครับในตู้อ่าตู้บนนะครับซึ่งมันมาหลายรอบจริงนะครับเมทัลไนท์เนาะ เนี่ยมันมาจากตู้เนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมา ในตู้นี้นะครับ ตัวที่รอมาก็น่าจะเป็นจีนอที่ที่ดีๆนะที่แบบว่าเราควรที่จะหานั่นเองนะครับ โอเคเนาะโอเคพอเรามีตัวที่ดี พอเรามีตัว ตีแอร์ดีๆหนึ่งตัวแล้วนะครับเราก็จะมาจัดทีมกันนะครับเนาะก็แนะนำเจ้าตัวนี้นะครับนะพอเรามีเจ้าตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำ step เลยครับคุณจะเอาตัวอะไรมาก็ได้นะครับแต่ ส่วนมากคนเนี่ยก็จะมีตัวที่ต้นเกมนะครับอย่างสีเหลืองๆอะไรเงี้ยนะคนก็อาจจะมีนะครับ อย่างผมอย่างเงี้ยต้นเกมตอนที่ผมเล่นๆเลยนะผมมีเจ้านี้ตัวนี้ตัวนี้ครับผมมีตัวนี้นะ ก็จะมีตัวอย่างเออ เออร์วินนะครับมีเออร์วิน ที่แบบดีๆเลยนะเอาดีๆเลยนะครับแบบต้นเกมดีๆเลยเป็นเป็นตัวที่ คือเราสุ่มแบบหาได้ง่ายๆอ่ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยสองเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง แค่เราสุ่ม ห้าพัน เพชรเราก็สามารถได้แล้วนะครับนี่อย่างโนบาระอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างดีนะครับนะอ่าเป็นตัวอะไรล่ะรีวายนะครับอ่ะรีวายเป็นตัวที่ใครๆก็ควรหาแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่สปีดไวอากอนนั่นเองนะครับอ่ะแค่มีแค่เนี้ยเนี่ยผมมีแค่เนี้ยผมก็สามารถที่จะผ่านได้ทุกด่านแล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็จะเป็นด้านตรงนี้นะครับนะ พื้นที่ว่างเปล่านะครับเนี่ยจะเป็นด้านพวกนี้นะครับทุกด้านเลยนะครับนะคือแบบผ่านแบบ ไม่ยากไม่ตึงมือมากนะครับนะอย่างอย่างเช่นเนี่ยอันเนี้ยด้านเนี้ยตึงนะด้านเนี้ยตึงนะถ้าเป็นไปได้ก็เอาเพื่อนมาช่วยก็ได้นะครับแต่ด้านเนี้ยตึงจริงนะคือด้านด้านใหม่เนี่ยแม่งง่ายกว่าด่านนี้อีกคือด้านนี้แม่งด้านยากมากนะครับน่าจะเป็นด้านโจโจ้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นด้านอะไรละกันอ่ะด้านนี้ละกันนะด้านนี้ละกันนะสมมุติว่าคุณ อ่าติดด้านนี้นะครับเจอกับอ่าเจ้านี้เป็นด้านอ่า Black Clover นะครับนะคุณก็มาเริ่มกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ในนี้แล้วนะครับนะเราก็เดินมาที่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับนะ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้มีตัวเยอะนะครับผมนะก็คือไอตัวพวกนี้เนี่ยเราเอาตัวอะไรมาก็ได้นะครับแต่ขอตัวสองตัวก็คือไอตัวทำเงินนะครับคือตัวทำเงินเนี่ยเราต้องใช้แน่นอนนะครับแล้วก็เจ้าตัวของตีแอร์ก็คือตัวที่ตีแอร์เนี่ยเราสามารถเอามาได้แน่นอนนะครับคือมันมีแอร์ไงด้านเนี้ยด้านหลังๆมันมีแอร์หมดนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็วางเงินไปก่อนนะครับแบบสบายๆชิวๆนะซึ่งมันมันก็จะเดินมานะครับประมาณนี้เนาะ เราก็วางเงินไปนะครับถ้าเกิดว่าใครมีบูมาเนี่ยก็ใช้บูมาได้ด้วยนะครับแต่ผมอ่า คือคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมไม่มีบูมาไงผมก็จะจำลองตอนที่ผมเล่นตอนที่ยังไม่มีบูมานะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ใช้เซตประมาณนี้นะครับตัวที่ผมใช้บ่อยก็จะเป็นตัวตัวนี้ครับ ดิโอ นะ ซึ่งมันเป็นตัวที่ต้นเกมดีมากนะครับนี่พอเรามาเสร็จอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมอ่าเราก็วางเงินไปนะครับซึ่งตัวที่มันจะได้มานะครับพอเราวางสองตัวในเซตปุ๊บใช่ไหมเราก็จะได้ตัวมันก็จะไอ้นี่มาขึ้นเว็บใช่ไหมครับตุ่มเราก็จะได้เจ้าตัวของ อ่า ดิโอ มานะครับนะเราก็วาง ดิโอ ไว้ก้อนหนึ่งทีปั๊บใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาเอาเงินมาวางนะครับเงินมาวางตรงนี้เนาะ ซึ่ง หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะได้อ่าในส่วนของ Metal Knight แล้วนะครับก็คือตัวที่ ตีแอร์ นั่นเองนะคือคือมันค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะพอเรากดปั๊บใช่ไหมอ่าเราได้ Metal Knight แล้วเราวางปั๊บ อ่าเราก็จะวางเสร็จปุ๊บเจ้าตัวเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำการตีนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้น่ะอ่าเป็นอะไรก็ได้นะครับขอแค่มี damage นะครับที่เยอะกว่าเจ้าตัวพวกนี้นิดหนึ่งนะครับนะเนี่ยเยอะกว่าสองร้อยอะไรเนี่ยซึ่งประมาณทุกคนก็น่าจะมีแหละนะพอได้เสร็จปุ๊บอ่าเราก็วาง Metal Knight ต่อนะครับ เห็นไหมครับ พอเราได้ตัวแอร์สองตัวปุ๊บอ่าเราก็ทำการอัพเงินเลยครับอัพเงินคือได้มาปุ๊บอัพเงินเลยก็คือวางแอร์ให้หมดอ่ะเออวางแอร์ให้หมดนะครับแล้วก็ได้อัพปุ๊บอัพเงินอัพเงิน อัพเงินเลยนะครับนะคือเจ้าตัวนี้จะถึกนิดหนึ่งนะครับนี่เพราะมันมี buff นะ นะครับเราก็จะวางเจ้าตัวนี้ดักไว้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของเมทัลไนท์นะครับ เนาะ บัม ครับนี่ประมาณนี้นะครับเราก็อัพเงินเลยอัพเงินรัวๆอัพเงินรัวๆนะครับ พอเราอัพเงินเสร็จปุ๊บเราก็ทำการ มาอัพเจ้าตัวของเมทัลไนท์ครับแบบรัวๆนะ หรือถ้าใครแบบอยากเอาชัวร์พี่ผมอยากเอาชัวร์ก็เอานี่มาลองเอานี่มาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับนะมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะ นะครับ สำหรับผมนะ นะครับหรือถ้าคุณไม่มีแม่พี่ผมหาไม่ได้เลยครับชีวิตนี้มันเกลือมากนี่เจ้าตัวนี้นะครับ เฮ้ยเชนี่วิ่งเร็วมากนะครับนี่แต่ก็ไม่ขนามือนะครับ เจ้าตัวนี้ครับโนบาระเป็นตัวที่ ต้นเกมไม่ใช่ตัวต้นเกมเขาเรียกอะไรนะตัวที่ผู้เล่นใหม่ดีมากนะครับมันตีแอร์ด้วยนะครับแล้วก็วางได้หลายตัวนะครับ damage มันก็พอได้นะครับนะ แต่ถ้าทุกคนอยากเอาผ่านจริงๆคือมันยากเว้ยไอเอาแค่ตัวเนี้ยมันยากมากนะครับคือตัวต้นมันมันมันเอาไว้เล่นต้นเกมได้นะครับพอด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับนะตัวที่ดีๆที่พี่แนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะครับคือ คือคุณมีเพชรปุ๊บคุณซุ่มเลยคุณไม่ต้องรอนะครับตัวนี้คือดีมากจริงๆคุณทุ่มทุกอย่างเพื่อมันเลยนะครับ นะโอเค อ่ามาอัพเสร็จปุ๊บนะครับอัพเงินต่ออ่าให้ max ให้ max ชิวๆให้ max ชิวๆนะครับนี่ครับ โนบาระนะก็จะเป็นตัวที่ ดีนะครับมี damage ที่พอสมควรนี่ทุกคนดู damage สี่พัน อันนี้ไม่ได้อัพนะอันนี้ศูนย์นะสี่พัน นะพออัพปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้อัพเลยดีกว่า อ๋อผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับผมอ่าอัพเงินอยู่นะขออนุญาตอัพเงินก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นไม่ได้นะอัพเงินให้มันสุดๆเลยพอเราอัพเงินสุดแล้วเราก็ค่อยมาลงทีเดียวนะครับ เนาะ สำหรับตัวที่ควรเอาลงไปเนี่ยแล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ที่ควรเอาลงไปแน่นอนนะครับจะเป็นบูมาหรือสปีดไวอากอนนะครับเพราะมันจะได้เงินนั่นเองนะครับคือทุกคนใช้อยู่แล้วละไอไอตัวเนี้ยนะ นะครับ พอเรา หาได้เสร็จปุ๊บอ่าเราก็ทำการอัปเกรดปั๊บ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 โอเครอเงินเด้งนะครับนี่อัปเกรดไปนะครับนะนี่ดูดิ ขั้นสองล่อไปเป็นแบบเป็นหมื่นแล้วอะ damage ไม่เป็นหมื่นอะ คือแบบมันไหวอยู่แล้วเว้ยนะครับตั้งหลังอะนะ คือสลับเมทัลไนท์นะครับแบบ เนี่ยผมก็เล่นวิธีนี้ครับก็คือการที่เราดองดองอ่าเขาเรียกเงินไว้นะครับคืออัพเงินให้เต็มก่อนแล้วเราก็จะมาเริ่มลงกับตัวที่มันตีแอร์นะ นี่ทุกคนดูนี่ โหพันกว่า wave ทุกคนคิดว่าผมไหวไหม นี่แล้วอัพไปปั๊บ ไอ้ฉีดฉีดฉีดปั๊บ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 ต้ม ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ดูระยะมันโอ้โห มีท่านไหนระยะเท่าเนี้ยแม่งเดินมาตรงนี้ยังได้เลย นะครับ คือโหดมากนะครับ นี่ฉีดปั๊บ ปั๊บ อ่ะ สำหรับเจ้าตัวพวกนี้นะครับที่ผมเอามาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่หาง่ายนะครับมันเหมาะกับต้นเกมเนาะอย่างรีไวอย่างเงี้ยเป็นตัวที่ดีมากนะครับสำหรับต้นเกม ถ้าใครมีก็ดีนะครับแต่พอหลังเกมเนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีตัวที่เก่งกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถหาตัวได้แล้วนะครับเราเพเราเริ่มมีเงินมีเงินกันแล้วนะเห็นไหมสี่หมื่นละ นะครับ อันนี้อ่าอันนี้ผมเวลร้อยนะเวลร้อยแต่ ถึงผมไม่ได้เวลร้อยเนี่ยมันก็ดีอยู่ดีนะครับ มันก็เป็นตัวที่ดีอยู่ดีนะครับสำหรับ Metal Knight เนาะเราจะมาดูกันนะครับตอนนี้ผมอัพเต็มเนี่ยมัน damage เท่าไหร่อันนี้ไม่ได้ อีโวนะผมยังไม่ อีโวนะครับผมเก็บไว้ทำคลิปนะคือผมสามารถ อีโวได้แล้วนะ ก็คือเป็นเป็นผู้เล่นใหม่ที่สามารถ ที่สามารถลงด้านไอไอเซนอะ แล้วก็ อีโวได้ไม่ใช่ไอเซนลงด้านแหละนะ ด้านอะไรสักอย่างเลยนะครับ ด้านตัวใหม่นะครับเชื่อเรียกด้านอะไรวะนี่ระยะมัน อ่าด้านอะไรนะ เนี่ยด้านในตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยวันพันแมนเออลงด้านวันพันแมนแล้วก็เก็บโทเค็นเพื่อ อีโวได้นะครับ เนี่ย ปั๊บปั๊บคือแค่มีแค่เจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็แบบดีเลยอะ่ะคือแบบเราได้ลงได้รัวๆเลยนะครับก็ใช้วิธีนี้ไป นะครับก็คือดองเงินไว้นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับถึงมันแม่งจะมาเดินมาจากตรงนี้แล้วก็ดองเงินไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาวางวางวางประมาณนี้ นะครับ โอเคตอนนี้เป็นมา wave ที่สิบห้าแล้วนะครับมา wave สุดท้ายแล้วเนาะ ก็จะเจอกับบอสนะครับเลือดก็ประมาณ แปดหมื่น นะครับ ก็สู้กันไป นะครับ เป็นบอสของเอ่อเขาเรียก บอสของไอ้นี่นะครับโอเคก็จบแล้วนะครับนี่กูรอทำไมเนี่ยแม่งจบโคตรเร็วเลย <laughs> ครับก็จะได้มายี่สิบเพชรเนาะอันนี้คือผู้เล่นซ้ำนั่นเองก็จะได้ต้นตัวนี้มานะครับในการอัปเกรดนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการ เล่นนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมบายบุย จุ๊บจุ๊บ